หน้าดูแก่เพราะปัญหารอบดวงตาแก้ไขยังไงวันนี้พี่หมอไอเล่าให้ฟังครับทุกคนครับเวลาที่เราอายุมากขึ้นเราจะดูอิดโรยหรือว่าดูพักผ่อนน้อยไม่สดใสเนี่ยนะครับหลักๆแล้วเนี่ยมักจะมาจากรอบดวงตาซึ่งเป็นสัญญาณแรกเลยนะครับที่เวลาเราคุยกันก็มองตาใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นสัญญาณต่างๆที่เป็น negative sign ที่แสดงออกมารอบดวงตาเนี่ยจะทำให้เราดูแก่กว่าวัยได้นะครับซึ่งจริงๆแล้ว factor ที่ทำให้รอบดวงตาแก่เนี่ยมีหลายปัจจัยนะครับตั้งแต่ชั้นกระดูกนะครับผิวกร่อนตัวลงหรือที่เราเรียกว่า bone resorption ไขมันที่บางตัวลงนะครับริ้วรอย fine line ที่มากขึ้นแล้วก็คุณภาพผิวทั้งคอลลาเจนอิลาสตินที่มันน้อยลงจริงๆการดูแลแบบ holistic เลยเนี่ยก็พี่หมอไอแนะนำให้ใช้หลายๆ modality หลายๆ option ในการแก้ไขนะครับเช่นฟิลเลอร์นะครับเพื่อแก้ไขชั้นของกระดูกการใช้ botulinum toxin เพื่อแก้ไขกล้ามเนื้อที่ทำงานเยอะทำให้เห็นริ้วรอยรอบดวงตาแต่อีกหนึ่งทางเลือกนะครับที่ช่วยมากๆเลยในเรื่องของผิวรอบดวงตาซึ่งเป็นชั้นผิวที่บอบบางมากแล้วเวลาที่มี aging เนี่ยก็เกิดสัญญาณของความแก่เนี่ยอย่างรวดเร็วด้วยนะครับมีอุปกรณ์น้อยมากเลยที่เราจะเอาเข้าไปแก้ไขผิวรอบดวงตาได้เพราะว่าเป็นผิวที่ sensitive นะครับหนึ่งโปรแกรมที่แนะนำครับก็คือโปรแกรม Biostimulator นะครับที่ MasterWork Clinic พี่หมอไอมีโปรแกรมที่ชื่อว่า JUVEEYE นะครับเป็นโปรแกรม Biostimulator ที่เหมาะสำหรับการแก้ไขปัญหาผิว aging รอบดวงตาซึ่งเวลาที่เราแก้รอบดวงตาเนี่ยครับไม่ใช่เฉพาะแค่ผิวใต้ตาด้านล่างเท่านั้นนะครับแต่รวมไปถึงกระบอกตาหรือว่าผิวของเปลือกตาด้านบนสังเกตไหมครับว่าพอเราอายุมากขึ้นผิวมันจะเริ่มเขาเรียก redundant ก็คือจากที่มันเคยตึงครับมันเริ่มยืดออกผิวก็จะเหมือนบางคนกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงแต่บางคนก็เป็นจากผิวเนี่ยนะครับที่มันหย่อนตัวลงทำให้ดูตาอิดโรยนะครับเหมือนตาจะตกลงมาเรื่อยๆได้ดังนั้นโปรแกรม Biostimulator เนี่ยครับจะเข้าไปฟื้นฟูโครงสร้างของผิว regenerative นะครับทำให้ผิวเนี่ยกลับไปอ่อนเยาว์ขึ้นแล้วก็เพิ่มโครงสร้างของผิวที่สำคัญเช่น HA นะครับ อิลาสตินนะครับคอลลาเจนเป็นต้นทำให้เหมือนเราติดสปริงให้กับผิวเปลือกตาทำให้ผิวเนี่ยมีความตึงมากขึ้นแล้วก็ช่วยให้ดูอ่อนเยาว์ได้นั่นเองนะครับแต่ทางนี้ทั้งนั้นต้องขึ้นอยู่กับความชำนาญของแพทย์ด้วยนะครับเพราะว่าผิวรอบดวงตาเนี่ยเป็นผิวที่บางมากๆแล้วก็การฉีดผิดชั้นนิดเดียวเนี่ยนะครับก็จะทำให้วางตัวยาเนี่ยผิดตำแหน่งอาจจะเข้าไปอยู่ในกระบอกตาหรือเข้าไปในเบ้าตาได้แล้วก็ไม่เห็นผลหรือมีความเสี่ยงที่จะเข้าเส้นเลือดที่สำคัญโดยเฉพาะเส้นเลือดรอบดวงตานั่นเองนะครับดังนั้นใครที่อยากดูแลตัวเองตั้งแต่เนิ่นๆนะครับป้องกันไม่ให้ผิวรอบดวงตาเนี่ยแก่ก่อนวัยนะครับก็พี่หมอไอแนะนำโปรแกรม Biostimulator รอบดวงตาที่ชื่อว่าโปรแกรม JUVEEYE นะครับสามารถเข้ามาปรึกษาพี่หมอไอได้ที่ MasterWork Clinic ครับ MasterWork Clinic พี่หมอไอดูแลเองทุกเคสครับ